สวัสดีครับวันนี้มีข่าวดีมาบอกให้กับพี่น้องคนไทยนะครับที่ สนใจอยากนำสินค้าขึ้นมาวางจำหน่ายในแพลตฟอร์มของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall กันนะครับ ครับวันนี้นะฮะท่านที่จะนำสินค้าขึ้นมาวางจำหน่ายนะบนห้างสรรพสินค้าออนไลน์ ท่านสามารถที่จะ นำสินค้าขึ้นมาวางได้นะครับโดยผ่านนะฮะ ลงทะเบียนผ่านลิงก์ จิ้มไปที่โปรไฟล์ของนายห้างไม่ว่าจะเป็นนายห้างหญิงนายห้างชายนะครับท่านก็ สามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนนะครับ กับระบบของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ได้ วันนี้นะฮะลงทะเบียนเสร็จนะฮะท่านสามารถนำสินค้าหรือสินค้าที่ท่านมีนะฮะขึ้นมาบนห้างได้เลยนะครับนี่เป็นโอกาสทองนะครับของ คนไทย ที่ทางระบบของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะฮะให้โอกาสสำหรับพี่น้องอที่มีสินค้า ท่านยังไม่พร้อมที่จะซื้อลิขสิทธิ์นะครับท่านก็สามารถที่จะนำสินค้าขึ้นมาวางบนจำหน่ายบนห้างสรรพสินค้าได้แล้วนะครับ ครับ เป็น ข่าวดีนะฮะสำหรับทุกคนนะครับ ที่สนใจ อยากนำสินค้าขึ้นมา วางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall อี ทเวนตี้โฟร์ Mall เป็น ระบบของ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่ คนไทยเป็นเจ้าของ ดังนั้นนะครับใครที่อยากเข้ามานะครับสร้างรายได้ กับระบบของ ตลาดออนไลน์ก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนนะครับผ่าน กลุ่มในห้างนะครับจิ้มไปที่ลิงก์นะครับสามารถลงทะเบียน แล้วก็ เข้าไปศึกษาข้อมูลนะศึกษาข้อมูลระบบของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ว่าสิทธิประโยชน์ มีอะไรบ้างนะครับ ครับ ก็อย่างที่หลายๆคนนะครับให้ความสนใจนะครับระบบของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ ที่กลุ่มในห้างนะครับได้มาพูดถึงกัน เป็นระบบของ อีคอมเมิร์ซ เป็น ระบบห้างสรรพสินค้าที่นำสินค้าไปนะฮะ ลงในแพลตฟอร์มแล้วก็ จำหน่ายนะครับสามารถ จำหน่ายไปทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมุมไหนนะครับพี่น้อง ต่างชาติคนไทยนะครับอยู่ ในประเทศต่างประเทศก็สามารถเข้ามาช็อปสินค้า บนห้างของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ได้นะครับ ครับนี่เป็นข่าวดีนะครับเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ สนใจนะครับ อยากเอาสินค้าขึ้นมาวางนะครับ บนห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อว่า อี ทเวนตี้โฟร์ Mall กันนะครับวันนี้เปิดโอกาสแล้วนะครับ ลงทะเบียนฟรี